นี่เพื่อนบ่นัว มาเติม มาเตรียมไว้ เตรียมไว้ ผักขาครับ ผักขา โอ้ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ทุ่งนาลมดีแฮง ลมดีครับ คิดพ้อแต่สมัยตอนเป็นเด็กน้อย ลมแบบนี้ไปหาหย่อนวาวนะครับ ก็แบบหาเอาปลาข่อนปลาหยังนี่ โอ้ คักขนาด มาครับมา คำใหญ่ครับ มันแซ่บ คำน้อยหลายมันบ่แซ่บ แคบหมูกรอบๆ ผักขา บางคนก็มัก บางคนก็ว่ามันหอม แต่ว่าส่วนบ่าวเป้มักครับ เพราะว่ามันสิเป็นหอมๆ มันสิมีเอกลักษณ์ของมันไหมครับ ความหอมของมันน่ะ นะ ส้มผักเสี้ยนครับ ส้มผักเสี้ยนนี่แซ่บ ส้มผักเสี้ยนเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยเด้อครับ มันสิแบบ คนมักก็มักอีหลี มักแบบว่า คือเอาช้อนซดน้ำอะ เวลากินครับ มันแซ่บแฮง โอเค ผัด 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 คำยังไง แซ่บเลยแคบหมู เป็นอะไรที่แซ่บอีหลีนะครับ แคบหมูเนี่ย บรรยากาศดีครับมื้อนี้ แดดบ่มี ใส่ผักขาอีกจักหน่อยนะ ผักขา มันหน่อย ฟังผมด้วย โอ้ ผักขาแซ่บเลยครับ กินกับตำบักหุ่ง คนที่มักก็มักอีหลีครับ บ่าวเป้ทอดไข่ก็ยังใส่ผักขาเลย แซ่บ อ๋อ แซ่บบ่วะ เวลากินเผ็ดเนี่ย เขาเจ้าว่าให้กินของมันนำ มันสิลดความเผ็ดลง ครับ กับบ่าวเป้ ชาแนลครับ มื้อนี้บ่าวเป้ ชาแนลพามากินส้มตำครับ ตำมั่วบ้านเฮานี่ละ แซ่บๆ เหมือนกันครับมื้อนี้ นี่แคบหมู ข้าวปุ้น ส้มผักเสี้ยนครับ ส้มผักเสี้ยน มีบักกอกนำ มีบักกอกนำ ผักขา อันนี้ใบกระถิน ใบผักเกษตรบ้านเฮานี่แหละครับ เอามาเริ่มกันเลยครับ น่าจะเปรี้ยวหวานสักสามเปียงพอ โอ้ ส้มแจ่ว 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 กรอกครับกรอก สักสองหน่วยเลย ตามลาย เคี่ยว เอาย้อนเข้ากันแบบนี้ ยังครับ ปูครับ ปูดองนะ ปูดอง ปูดอง ตัวใส่ลงไป ปุ่นลงไป ส่วนลงไป ปึ๊บ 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 ครับ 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 คัก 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 คักขนาด